ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้เอาตัว Power Amp รุ่นนี้นะครับมาลองขับชุดสี่คูณสี่ลองดูนะครับเพราะว่ามันโหลดได้แค่สี่โอห์มเนาะผมก็เลยมาขับ sub นะครับสิบแปดนิ้วสี่ใบเราเล่นที่สี่โอห์มเพราะว่าดอกตัวนี้ก็ดอกหนึ่งก็แปดร้อยวัตต์นะครับแปดร้อยวัตต์เสียงกลางผมใช้ เอฟ เอ ขับนะครับส่วนตัว low ผมใช้ตัว PROEUROTECH XQ หนึ่งพัน นะครับมาทดสอบให้ดูว่าน้ำเสียงเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วสนจิตสนใจ Power Amp รุ่นนี้นะครับราคาหนึ่งแท่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทเป็น class H นะครับถ้าใครสนจิตสนใจ Power Amp ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปออดิโอจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับว่าน้ำเสียงเป็นยังไงรุ่นนี้ไปฟังกันครับผม
บ่มีอิหยัง ความปวดร้าวในใจมันก็ดัง ถึงเขากระทำก็ซ้ำบ่สวง เจ้าของเขาต่อหน้าเฮาก็ห่วงเป็นธรรมดาก็เคยหักผู้หักยังบ่สวง ขอบอกความทุกอย่างที่มันไปย้อนไว้ใจเจ้าหลายเขาบอกอาจย้อนเวลาใดเพื่อไปแก้ไขอีหยังแต่น้องอยากใจหมอลำให้ฮักพังพังที่เสียไปบอกเลยบ่เคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเขาคนที่ใจฮักผู้ใดก็แพ้
โอเคครับเป็นไงบ้างครับได้ฟังน้ำเสียงหมดแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับที่ได้ลองฟังเสียงแล้วสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับในราคาหนึ่งแท่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับใครสนจิตสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับขอฝากเตือนนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับมีเพจ Facebook ของร้านฮิปโปเพจปลอมนะครับก็ให้พี่ๆนะครับเลือกซื้อสินค้าอย่างมีสตินะครับให้ดูดีๆนะครับในการเลือกซื้อนะครับเพราะว่าทางร้านฮิปโปเราแต่ชื่อบัญชีนะครับในการโอนเงินน่ะต้องเป็นชื่อบริษัทฮิปโปออดิโอเท่านั้นไม่มีบุคคลชื่อบุคคลภายนอกนะครับดูให้ดีๆนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ช่างพอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ